Thailand Update ฟรีวีซ่าเข้าไทย หกสิบ วัน และวีซ่าชนิดใหม่ DTV อยู่ในไทยได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ทีนี้คนก็สงสัยว่าเริ่มยังเริ่มยังอะไรอย่างนี้ยังนะณวันที่พูดนะยังนะ ยังไม่เริ่มนะ อันนี้เว็บของกรมประชาสัมพันธ์เขาบอกว่า เอ่อ expect to take effect คาดหวังว่าจะมีผลในปลายเดือนมิถุนาหรือต้นเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวลิงก์นี้เอาไปให้ชาวต่างชาติอ่านได้ ก็คงจะพยายามเริ่มให้เร็วที่สุดแหละ เดี๋ยวเขาประกาศทางการเมื่อไหร่ก็คงจะได้รับรู้กัน ตอนนี้ยังไม่เริ่มนะ ข้อมูลนี้มาจากสถานทูตไทยที่นิวเดลีอินเดีย เดี๋ยวทุกลิงก์จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็มาที่ด้านล่างสุดของหน้านี้ก็คือเป็นไฟล์ให้ดาวน์โหลด พูดเรื่องฟรีวีซ่า หกสิบ วันก่อนแล้วกัน ก็คือเป็นการขยายเพิ่มเติมจากเดิม สามสิบ วัน แล้วก็ได้ไม่เกิน หกสิบ ประเทศ ตอนนี้จะกลายเป็น หกสิบ วัน ได้ถึง เก้าสิบสาม ประเทศ หมายความว่าต่อไปชาวต่างชาติจะอยู่ในไทยได้นานยิ่งขึ้นอีก จะเป็น หกสิบ วันใช่ไหม แล้วก็จะต่ออายุได้อีก สามสิบ วัน คือเขาไม่ได้บอกในนี้ แต่ก็เดาว่าน่าจะเหมือนเดิม ฉะนั้นจะอยู่ได้รวมแล้ว หกสิบ บวก สามสิบ คือ เก้าสิบ วัน มาดูกันว่ามีรายชื่อประเทศอะไรบ้างนะ อ่า ก็จะมี แอลเบเนีย แอนดอร์รา ออสเตรเลีย ออสเตรีย เบลเยียม บาห์เรน ภูฏาน บราซิล บรูไน บัลแกเรีย แคนโบเดีย แคนาดา เช็กรีพับลิก ไชน่า จีน โคลอมเบีย โครเอเชีย คิวบา ไซปรัส เดนมาร์ก โดมินิกา โดมินิกันรีพับลิก เอกวาดอร์ เอสโตเนีย ฟิจิ ฟินแลนด์ ฟรานซ์ ฝรั่งเศส จอร์เจีย เยอรมนี กรีซ กัวเตมาลา ฮ่องกง ฮังการี ไอซ์แลนด์ อินเดีย อินโดนีเซีย ไอร์แลนด์ อิสราเอล อิตาลี จาไมกา เจแปน จอร์แดน คาซัคสถาน Korea ก็คือเกาหลีใต้ โคโซโว คูเวต ลาว แลตเวีย ลิกเทนสไตน์ ลิทัวเนีย ลักเซมเบิร์ก มาเก๊า มาเลเซีย มัลดีฟ มาลตา มอริเชียส เม็กซิโก โมนาโก มองโกเลีย โมร็อกโก เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ โอมาน ปานามา ปาปัวนิวกินี เปรู ฟิลิปปินส์ โปแลนด์ โปรตุเกส กาตาร์ โรมาเนีย รัสเซีย ซานมาริโน ซาอุดิอาระเบีย สิงคโปร์ สโลวาเกีย สโลวีเนีย สเปน ศรีลังกา เซาท์แอฟริกา สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ ไต้หวัน ตองกา ตรินิแดดแอนด์โทบาโก ตุรกี ยูเครน ยู เอ อี อังกฤษ อเมริกา อุรุกวัย อุซเบกิสถาน เวียดนาม อันนี้คือเป็นการให้ฝ่ายเดียว ฉะนั้นบางประเทศแอบหวังว่าเขาก็จะให้เรากลับบ้าง โดยที่ประเทศที่เรายังต้องขอวีซ่าเขาอยู่ เอาง่ายๆว่านี่คือ เก้าสิบสาม ประเทศที่สามารถเข้าไทยได้ หกสิบ วันฟรีวีซ่า อ่า แต่ว่าจากล่าสุดก็คือคนไทยไปได้แค่ สามสิบหก ประเทศที่เป็นฟรีวีซ่าเท่านั้น แล้วก็บางประเทศที่อย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลาย เราเข้าได้ สามสิบ ก็หวังว่าเขาจะขยายให้เราเป็น หกสิบ แล้วก็อันนี้นะครับ วีซ่าชนิดใหม่ Destination Thailand Visa หรือ DTV ซึ่งจะอยู่ในไทยได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วก็ต่ออายุได้อีก หนึ่ง รอบ ก็คืออีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แถมยังเป็น Multiple Entry เข้าออกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง มีระยะเวลาได้ถึง ห้า ปี โอ้ เงื่อนไขดีสุดๆ แล้วใครๆก็ขอได้หรือเปล่า เปล่า ชาวต่างชาติที่จะขอได้ก็คือ อ่า Remote Workers Digital Nomad Freelancer คือในความรับรู้ของคนที่พอจะรู้เรื่องเนี่ย ก็คือเหมือนฝรั่งจบใหม่ แล้วก็ออกมาท่องโลกใช่ไหม แต่ของทางการไทยก็คือ เอ่อ พวกทำงานระดับสูง แล้วก็คนที่มาเข้าคอร์สต่างๆ มวยไทย ทำอาหารไทย Sport Training Medical Treatment ประชุมหรือ Music Festival อันนี้คือจำเป็นต้องมีวีซ่ายาวขนาดนี้นะ เออ แล้วก็พวกที่เป็นคู่สมรส แล้วก็บุตรของคนที่มีวีซ่านี้ก็สามารถพ่วงกันมาได้ คาดเดาว่าไม่ใช่ใครก็ได้ ก็ต้องมีหลักฐานที่มากกว่าการขอวีซ่าปกติ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวอื่นๆเขากระทบ อย่างเช่นว่าวีซ่าที่เราเคยมีก่อนหน้านี้ Long Term Resident Visa เอ่ย หรือว่า Elite Thailand Elite Card ก็ถ้ามันอยู่กันได้ง่ายขึ้นอย่างนี้ ถ้าวีซ่านี้ขอได้ง่าย แล้ว Elite เขาก็อาจจะลำบากขึ้น แล้วก็เมื่อกี้คือพูดไปหมดแล้ว แต่ว่ามาสรุปจากนี้อีกทีหนึ่งก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ของทางการนะครับ ก็คือเป็นผลมาจากการประชุมของครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม แล้วก็คาดว่าจะได้มีผลบังคับใช้ก็คือปลายมิถุนาถึงต้นเดือนกรกฎาคมมีอยู่ ห้า มาตรการก็คือเพิ่มระยะเวลาการยกเว้นวีซ่า สำหรับนักท่องเที่ยวเพิ่มเป็น หกสิบ วันจากเดิม สามสิบ วันสำหรับคนที่ถือพาสปอร์ตจาก เก้าสิบสาม ประเทศ แล้วก็วีซ่า on arrival นี่ข้ามไป เพราะว่าจำนวนวันเท่าเดิมนั่นแหละ แต่เพิ่มจำนวนประเทศมากขึ้น แล้วก็ วีซ่าชนิดใหม่ DTV นี้สำหรับคนที่จะมาระยะยาว Digital Nomad หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วก็ขยายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็มีระยะเวลา Multiple ด้วยภายใน ห้า ปีด้วย ปกติ Multiple Entry ของวีซ่าไทยเนี่ยจะขอยาก แล้วก็ค่าธรรมเนียมสูง แต่นี้คือถ้ามันได้ง่ายขนาดนี้มันก็ดูจะง่ายไปหน่อย น่าจะไม่ได้ขอได้ง่ายๆนะ แล้วก็อื่นๆเอาเฉพาะที่เกี่ยวข้องก็คือจะจัดกลุ่มวีซ่า non-O ใหม่ หมายถึงว่าหมวดมันอาจจะเยอะเกินไป ก็จะจัดให้มันเหลือน้อยลงจะได้เข้าใจง่ายขึ้นละมั้ง แล้วก็ปรับเรื่องเกณฑ์ประกันสำหรับกลุ่มที่ขอวีซ่า non immigrant ก็คือน่าจะปรับให้ขอวีซ่าเกษียณได้ง่ายขึ้น แล้วก็ระบบของ e-visa ก็คือปกติเฉพาะประเทศแบบอย่างประเทศฝรั่งทั้งหลาย หรือประเทศเอเชียบางประเทศที่เขาให้ขอทางเน็ตได้ แต่ตอนนี้จะพยายามให้ขอได้ทุกสถานทูตภายในธันวา สองพันยี่สิบสี่ ฉะนั้นบางประเทศที่ยังต้องไปขอกับสถานทูตอยู่ก็น่าจะปรับให้มาขอผ่านไทย e-visa ได้ภายในปลายปีนี้ แล้วก็อีกอันนึงมาห้อยอยู่ตอนท้ายก็คือ อี ที เอ เอ่อ Electronic Travel Authorization คือการลงทะเบียนก่อนเข้าประเทศนั่นแหละ ไม่ได้บอกวัน มีหลายประเทศเขาเริ่มใช้แล้ว แคนาดา เกาหลีใต้เนี่ยเก็บเงิน ส่วนประเทศอื่นๆ ญี่ปุ่น มาเลเซียไม่ได้เก็บ ก็เหมือนว่ากรอกอันนี้ได้ คิว อาร์ เสร็จแล้วก็เอาไปยิงตอนเจอหน้าตมเฉยๆ ของเราจะเป็นแบบไหน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไอ้ที่บอกว่าฟรีวีซ่า หกสิบ วันนั้นยังไม่ได้เริ่ม แต่ก็คงใกล้แล้วแหละ ถ้าเกิดเริ่มเดี๋ยวคงมีข่าวมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เพื่อนๆที่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าไทยนะครับ สงสัยอะไรก็เข้ามาดูได้ในนี้ gonoguide dot com slash reopen หรือถ้ามีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ